ท่านจะเอาอย่างไงเอกชนที่ระบาดเพราะทุกวันนี้เนี่ยทุกสื่อได้กล้าพูดแล้วแต่ในเวทีนี้ยังไม่กล้าพูดนะฮะว่าบริษัทไหน คือแต่สื่อเนี่ยกล้าพูดแล้วผมอยากจะฟังท่านรัฐมนตรีว่าท่านมีวิธีการยังไงเพราะว่ากรมของท่านนะเป็นจำเลยของสังคมอยู่นะท่านต้องกู้ชื่อเสียงนะฮะกรมประมงนะฮะโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรเนี่ย ท่านผมไม่ห่วงอย่างนี้ดีกว่านะฮะ ครับอยากจะฟังท่านว่าท่านจะจัดการกับเอกชนรายนี้ยังไงครับขอบคุณมาก
คือเรื่องนี้เนี่ยผมบอกแล้วให้นโยบายอธิบดีไปแล้วว่าเราต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าไอ้ที่เรานั่งคุยกันมาตลอดว่าบริษัทนั้นบริษัทนี้เนี่ยเราต้องช่วยกันเอาหลักฐานมา ล่าสุดเนี่ยที่ใครไปตอบกันวันที่การ ที่น้องกายเป็นประธานใช่ไหม น้องกายเป็นรองประธานเนี่ย บอกว่ามีมอบ ไอ้ ปลาหมอคางดำ กี่โหลนะครับ โหลละ25ตัว2โหลส่งกรมประมงแล้วอันนี้กรมประมงต้องตอบไปชัดเจนว่าส่งตอนไหนเอกสารตรงไหนแล้วปลามันไปอยู่ตรงไหน นะครับ ไม่มีเราต้องบอกให้สังคมให้ชัดเจน เนี่ยแต่ที่ผมบ่นมาตลอดในหน่วยงานราชการบางครั้งเนี่ยไม่รู้ปากคุณไปอมอะไรไว้คุณไม่พูดกันนะก็ปล่อยให้สังคมกรมกบตกเป็นจำเลยเหมือนสปกเนี่ยเวลาโดนโจมตีไม่กล้าโต้ตอบเนี่ยผมต้องบอกว่ามันต้องกล้าโต้ตอบความจริงมาพูดคุณไม่ต้องกลัวใคร ไม่ว่าบริษัทจะใหญ่อย่างไหนไม่จำเป็นไม่สำคัญสำคัญว่าปัญหามันเกิดบริษัทไหนที่เอามานี่ต้องรับผิดชอบ ผมให้นโยบายไปแล้วเรื่องนี้ นะครับไม่ต้องเกรงใจใครทั้งนั้นน่ะเมื่อต้นตอมันทำให้เกิดความเสียหายกับบ้านกับเมือง บริษัทเราพิสูจน์แล้วเป็นบริษัทนั้นบริษัทกบริษัทขอเราต้อง ลงโทษให้ได้ อันนี้ยกเลิกยกเว้นไม่ได้ อันนี้บอกพี่น้องเลยว่าถ้าผมได้ข้อมูลชัดเจนแล้วเป็นบริษัทกบริษัทขอก็ผมก็ไม่ปล่อยเหมือนกัน นะครับ
ขออนุญาตท่านประธานนิดนึงครับ คือสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้ไปเลยแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเอาให้รู้ไปเลยเพราะว่าอะไรไหมเพราะถ้าท่านโยนบอกว่า
นี้เนี่ยเนื่องจากว่าอนุ
ใคร
กรรมาธิการอวเขาตั้งเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วแล้วเขาสอบสวนอยู่ นะครับซึ่งมีน้องกานี่เป็นหัวเรือในการจัดการเรื่องนี้พอเขาสรุปแล้วเนี่ยนะครับว่าเป็นบริษัทใดเป็นหน้าที่กรมประมงที่ต้องมาดำเนินการแล้วนะครับ
ปัญหามันอย่างนี้ครับท่าน คืออำนาจกรรมาธิการเนี่ยในการเรียกข้อมูลเนี่ยมันจะไม่เหมือน ทางกระทรวงของท่านเพราะกระทรวงของท่านมันเป็นต้นตอเลยไง ผมไม่รู้นะคือถ้าต้นตอของท่านเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ขออนุญาตแบบนี้กับคณะกรรมการในยุคนั้นการกำกับดูแลผมไม่รู้หรอกข้อกฎหมายกระทรวงท่านเป็นไงแต่ว่าคนที่มีข้อมูลมากที่สุดคือกระทรวงของท่าน ถ้าจะให้ คณะกรรมการอนุกรรมการนะเขาท่านคิดว่าเขาจะสืบสวนได้ถึงตรงไหนล่ะมันก็ตัน
คือ ณวันที่กล่าวอ้างเมื่อต้นเดือนมกราเขานำมาธันวาแต่กล่าวว่าปลาตายณมกรา 54ไม่พบว่ามีการนำส่งไม่มีระบบนำส่ง ไม่มีเอกสารที่เราทำก็เหมือนเราใช้รถยนต์หลวงครับรถยนต์หลวงเวลาเราใช้เนี่ย เราก็ต้องบอกว่า วันที่เท่านั้นออกจากนั้นเติมน้ำมันกี่ลิตรลงวันนั้นใช้ไปกี่กิโล จะข้ามได้ไหมข้ามไม่ได้ครับต้องรันมาเป็นวันเป็นเดือน ก็เหมือนรถหลวงผมก็เรียนแบบนี้ฉะนั้นในระบบนี้เราพร้อมจะเปิดเผยในวันพรุ่งนี้ที่ผมจะแถลงข่าวให้เกิดความชัดเจนนี่คือระบบคุมอีกระบบหนึ่งคือการคุม DNA ระบบ DNA ที่เราเก็บเข้ายีนแบงก์ของกรมประมงนะครับเราก็มีการควบคุมในธนาคาร DNA ของกรมประมงซึ่งผมได้ดูเรื่องนี้อย่างละเอียดแล้วในระบบนี้เราคุมโดยระบบมีการควบคุมการนำเข้าวันไหนอะไรเราไหนก็ไม่มีเช่นกัน ไม่มีเช่นกัน
สรุปแล้วคือไม่มีอ่ะในตัวอย่างที่กล่าวถึงเนี่ยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
คือไอ้หลุมที่ฝังนะมันมีนะครับ คือเราจะกล้าขุดหลุมของเอกชนไหมเพราะมันฝังปลาอยู่เพราะอะไรรู้ไหม คือผมไม่เชื่อหรอกว่า
การกล้าไม่กล้าหากสมมุติว่าเราสามารถพิสูจน์ทราบได้ว่ามันมีมูลเหตุมาจากตรงนั้น เราสามารถขอหมายศาลไปพิสูจน์ทราบได้ท่านกระบวนการเขามีเยอะผมมีชุดทำงานของผมอยู่คุณไม่ต้องห่วงตรงนั้น นะครับ เอาเชิญต่อเลยครับ
ครับคำถามสุดท้ายนะข่าวอยู่ หมอคางดำเท่าไหร่เริ่มวันไหนผมขอแค่นั้นนะครับ
โอเคอันนี้ในโปรดฟังอีกสักครั้ง กิโลกรัมละ15 บาทและทำไปเรื่อยๆก็ถ้าเดี๋ยวพวกท่านคุยกันจบตรงไหนเริ่มแต่ทั้งจังหวัดเลย
เริ่มวันไหนครับ
นะครับก็ให้ท่านประธานคุยต่อเลย นะครับเรื่องหาเงินเป็นหน้าที่ผมเอง เรื่องขั้นตอนการทำงานคุณไปว่ากันแต่อย่าให้มีปัญหาแล้วกันโอเคไหมครับ และได้ข้อสรุปว่าควรจะปิดการประชุมได้แล้ว เดี๋ยวผมออกไปก็เถียงกันต่ออีก